ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยปิดแล้วนะวันนี้
ครับ
ค่ะ พัดเอสมองว่าตลาดมันน่าจะเป็นยังไงต่อคะในสัปดาห์หน้าวันพุธอ่ะ
ครับ จริงๆก็น่าจะใกล้ใกล้ที่ตลาดจะ bottom แล้วนะครับ น่าจะ downside limit แล้ว
ค่ะ
เพราะว่า
ฮะ
downside น่าจะ limit แล้วนะครับ
ว่าไงนะพี่ฟังไม่ได้ยิน
ที่ downside น่าจะ limit แล้วนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
คือความเสี่ยงขาลงน่าจะน้อยลงนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือหลักๆ เรากำลังมองในเรื่องตัวสิ่งที่ตลาดกังวลเรื่องมาตรการผลักดันเงินออกเนี่ยนะครับ มันก็ออกมาเป็นรูปของตัวการหนุนให้คนไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ผ่อนกฎตรงนั้นไปก็ไม่ใช่ capital control อย่างที่มีคนกังวลไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็น่าจะทำให้ตลาดโดยรวมคลายความกังวลลง แล้วก็
อืม
สิ่งที่เราเห็นคือเทรนด์ตัว yield curve นะครับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของไทยและต่างประเทศมันยังคงอยู่ในเทรนด์ที่ต่ำนะครับจากการใช้นโยบายเงินผ่อนคลายต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ อืม
มันได้ทำให้ตัวตลาดโดยรวมเนี่ยนะครับยังคงเลือกสินทรัพย์ที่มีโอกาสผลตอบแทนสูงกว่าก็คือ
ค่ะ
หุ้นนั่นแหละนะครับยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจที่สุดเพียงแต่ว่าก็ต้องค่อยๆรอนะครับเพื่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยนะครับก็ซึมซับปัจจัยลบต่างๆไปค่อนข้างเยอะละนะครับก็ลุ้นโมเมนตัมของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าดูสัปดาห์หน้าเองเนี่ยนะครับเนื่องจากวันทำการค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ
ค่ะ
แนวต้านดัชนีก็คงจำกัด 157 1,537 นะครับ กับ 1,550 จุดนะครับผม
ค่ะ
แนวรับก็อยู่ที่ 1,511
500เท่าไหร่นะ
11 ครับ
เอาย่อลงมาอีกเหรอ
ก็คือมี downside นิดนึงนะครับ
จาก15
แต่ว่าคิดว่าแถวๆ1,511
อ๋อโอเค
น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง
สัปดาห์หน้านะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็อย่างนั้นเอง
หุ้นเด่นๆนะครับก็เหมือนเดิม
ค่ะเชิญค่ะ
follow up SPA กับ CPF แล้วกันนะครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่ดูให้
ที่เราชอบนะครับ
สปาขึ้นแล้วแหละ
ครับ เพราะมันเป็น sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพี่ม่อนก็อย่างที่เรามองก็คือวันนี้มันปิดคงที่นะครับ
อ้าวทำไมย่ออีกล่ะ
ปิดคงที่ก็คือมอง
เออ
earning Q1D นะครับ ก็น่าจะค่อยๆขึ้นมานะครับ ก็ดูแนวต้านที่เดิมนะครับ 5.55 นะครับก่อนเบรกได้ก็เราอาจจะมองไกลขึ้นที่
ค่ะ อืม
5.86 บาท
ค่ะ
นะครับแนวรับอยู่ที่ 5.2 หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่บอกว่ามัน trading อะไรไม่ได้เลยนะครับ
<laughs> ถือไปเรื่อยๆรอ
เป็นลักษณะ การซื้อลงทุนนะครับ เล่นกับ e a r n i n g ที่มีตั้มการเติบโต
เออ
แล้วก็ผู้บริหารที่พยายามนะครับ มุ่งเน้นในเรื่องการขยายสาขาต่างๆนะครับ เป็นภาพบวกกับตัวธุรกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัว CPF นะครับ หลังจากที่เราแนะนำให้เล่นรอบไปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ในโซนที่downside limit แล้วก็น่าจะฟื้นตัวรอบใหม่ เหมือนเดิมนะครับ CPF ไม่ได้เล่นในเรื่องตัว earning Q1 นะครับ เพราะ Q1 เนี่ย earning คงไม่ดีนะครับ แต่ว่าเรากำลังเล่นเล่นกับในสิ่งที่เราคาดว่าเอ๊ะราคาหุ้นมันตอบรับปัจจัยลบไปค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
และเทรนจากนี้เนี่ยน่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ปิดบวกเล็กๆนะครับ ขึ้นมา 22.3 นะครับบวกขึ้นมา 20 ตังค์โอ้ลูกการซื้อขายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบเกือบ200 ล้านบาทนะครับ
อืม
ตัว CPF ก็ยังคงมองนะครับว่าโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ที่ระดับ 24.5 อีกรอบหนึ่งมีโอกาสนะครับแฟร์เราให้ไว้ที่
ค่ะ
27 บาท เป็นหุ้นตัวนี้ผมเลือกเป็นตัว top pick ประจำเดือนพฤษภาคมต่อเนื่องนะครับ
ค่ะตัว CPF นะคะ
ครับ CPF ครับใช่ครับ
อืมอืมค่ะ
แล้วก็พวกหุ้นอิงการบริโภคนะครับ
ค่ะ
ตัวพวก CPO Robinson เนี่ยก็ยังคงแนะนำนักลงทุน
อืม
เป็นเรื่องของการทยอยซื้อสะสมใครที่มีมาตามคำแนะนำของเราก็ถือต่อนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีสัญญาณที่ดีขึ้น earning Q1 น่าจะออกมาค่อนข้างดีกันนะครับ
อืม
แล้วก็ไปต่อแล้วก็ตัวที่เราเคย
ค่ะ แนะนำ
แนะนำก่อนหน้านี้เนี่ย พวก iLink นะครับ มีอยู่ก็ถือต่อไปนะครับ
เท่าไหร่แล้วล่ะ
iLink มัน sideway up มาเรื่อยๆเลยพี่ม่อนไม่ลงเลยขึ้นมาประมาณ
อ๋อ
23.3 แล้วนะครับ
เป้าหมายเท่าไหร่คะ
แฟร์เราให้ไว้ที่ 24.5 นะครับ
ก็ไม่เยอะนี่
ก็เป็นแฟร์ที่ใกล้จะ limit แต่ว่า เราเห็น consensus เนี่ยมีการปรับประมาณการขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็ผมเห็น fair consensus ไปไกลเหมือนกัน
อ๋อ
27 บาทละนะครับ
อ๋อโอเค27 เหรอ
ครับผม ครับผม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ครับผม ก็ดูต่ออีกตัวหนึ่งก็เป็น SYMC นะครับ เห็นว่ามัน XD มาแล้วนะครับ ราคาหุ้นก็ได้ XD ค่อนข้างเรียกว่า XD ฟรีอะนะครับ
อืม
เราให้แฟร์ไว้18 บาท ตัวนี้ก็จะค่อยๆฟื้นเหมือนกัน เพราะว่าในแง่ของ earning เนี่ย มันฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ดูกลุ่มนี้ก่อนแล้วกันครับพี่ม่อน
อืม ให้เยอะเลยนะวันเนี้ย
ให้เยอะก็เพราะว่าผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับ จังหวะที่หุ้นปรับฐานลงมาเนี่ย ไม่ค่อยกล้าซื้อหุ้นกันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยแนะนำให้เป็นทางเลือกแล้วกันผมคิดว่าจริงๆแล้วตลาดยังไม่ได้น่ากังวลอะไรมากมาย แม้ว่าเดือนพฤษภาคมหลายคนจะกังวลนะครับว่ามันจะมี sell in May and go away หรือไม่เนี่ยผมคิดว่า
อืม อืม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 
มันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมมีเหมือนกันนะครับ ที่ผมเคยบอกไปว่าโฟกัสคือ earning ถ้า real sector earning ออกมาแย่กว่าตลาดคาดเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะเห็นการปรับประมาณการลงตลาดจะมีการ correction ลงไปได้ แต่ worst case ผมคิดว่าไม่น่าจะหลุด 1480 นะครับ
อืม 1480
ของกรอบระดับเดือน เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วลงมาก็คือเป็นจุดในการทยอยซื้อมากกว่า
ค่ะ
แต่ว่าสัญญาณบวกคือเราเห็นงบตัวปูนใหญ่ ดีกว่าตลาดคาด 12% สผนะครับดีกว่าตลาดคาด
อ๋อ อ๋อ
39%นะครับโมตัมแบบนี้อาจจะทำให้ตัว
ค่ะค่ะ
earning ที่มีการปรับประมาณการลงเนี่ยหยุดไหลได้เหมือนกัน ก็โฟกัสต่อในเรื่องตัว earning ครับ
ค่ะอ๋อโอเคงั้นลุ้นไปสัปดาห์หน้าส่วนทางด้านซีรีส์เอ็มล่ะคะปิด
ครับ
position หรือทำ position ยังไงต่อจากนี้คะ
คือก่อนหน้านี้ที่เราแนะนำคือยังไม่ทำอะไรนะครับพี่ม่อน
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าจุดนี้จริงๆยังไม่ทำอะไรนะครับแต่ว่าผมอยู่ข้างนอกก็เลยบอกแนวรับแนวต้านตัวซีเรียสไม่ได้
อ่าค่ะค่ะ ค่ะได้ได้ <laughs> โอเค
<laughs> ครับผม <laughs> ครับผม
ทองคำละทองคำต้องทำอะไรไหม
ทองคำก็เหมือนกันนะครับ ทองคำยิ่งไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้คือต้องปิดเพราะว่าเราหยุดยาวนะครับโภคภัณฑ์เขาตามที่เขาจะเปิดเนี่ยเราไม่ควร
โอเค อ๋อฮะฮะ
bet นะครับ ใครมีสถานะอะไรก็ตามไม่ว่าจะ
อืม
long หรือ short ผมคิดว่า
ค่ะ
วันนี้ควรจะปิดไม่ควรถือข้ามนะครับ
อืมได้ได้ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ